สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่ติดตามใบมานานจะรู้ว่าใบเป็นคนรักพี่รักน้องและรักลูก clan ใบมากขนาดไหน วันนี้ใบเลยต้องออกมาพูดแล้วก็มาทวงความยุติธรรมให้ลูก clan ใบเนาะ คือเมื่อวานเนี้ยลูก clan ใบที่ชื่อดอลล่าเนเน่นะคะ หรือว่าน้องนันได้เข้าไปเล่น สี่ วี สี่ กับเพื่อนแล้วก็กับแฟนเนาะ เล่น สองสาม เกมแรกก็ไม่มีอะไร แต่พอถึงเกมสุดท้ายก็คือฝั่งตรงข้ามนำไป สาม นะคะ แล้วพอถึงเกมสุดท้ายเนี่ย ทุกคนคอยดูให้ดีนะ ใบไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามทำ bug หรือว่าโปรนะคะ เพราะใบเองก็ไม่เคยเจอเนาะ แต่มันก็คือวิธีการโกงวิธีหนึ่งซึ่งใบไม่โอเคมากๆ คือตอนนี้เกมก็ยังไม่เริ่มเนาะอยู่ในช่วงที่ให้ซื้อปืนแล้วก็รอ แต่ทุกคนดูตอนนี้นะ ดูไว้ให้ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบค่ะ ก็คือทางฝั่งของลูก clan ใบยังไม่ทันได้วิ่งออกจากวงเลยเนาะ วงสีแดงๆทุกคนเห็นไหม แล้วดูฝั่งนู้น นู่น โยนระเบิดมาแล้ว แล้วคือเขามาอยู่ มาอยู่ตรงนี้ได้ไงก่อน กับอีกคน ดูดิ คือโกงอะ่ะทำไมไม่ใช้ฝีมือตัวเองอะ่ะ หรือว่าไง เล่นไม่เก่งกลัวแพ้อย่างนี้หรอ ไม่น่ารักเลยอะ่ะ แล้วดูชื่อแต่ละคนนะ วินจาก Winner Family อีสานลูปไอซ์ พิกเลต ตีคุงผลไม้จาก clan ผักผลไม้ แล้วดูดาวแต่ละคนดิ ได้มาจากการโกงปะ ภูมิใจไหมคะ พี่ใบอยากจะบอกว่า such a loser มากเลยค่ะ โคตรนกกระจอกเลยอะ และไม่ต้องห่วงเนาะ ถ้าสี่คนนี้ผ่านมาเห็นคลิปพี่ใบ พี่ใบเป็น creator นะคะ แล้วพี่ใบก็ได้ส่งสี่รหัสนี้ให้กับทางแอดมิน Free Fire แล้วเนาะ ก็เตรียมตัวรับโทษกันนะคะ แล้วสุดท้ายพี่ใบอยากจะถามว่า อายไหม อายไหมคะ ดาวกังๆที่ได้มาจากการโกงอะอายไหมคะ